เคยอยู่กับเมืองเลยยูไนเต็ดแล้วก็ล่าสุดนั้นย้ายมาจากมหาสารคาม สามใบเถาครับ เปิดมาที่กุลิเยฟทันครับกุลิเยฟเปิดมาโอ้โหลูกนี้ยังไม่ออกครับ ผู้ใหญ่รักษาครับเปิดลูกนี้ ปั่นเข้ามาลูกนี้โอ้โห มีการกระแทกกันก่อนครับ อัมพรเล็งแล้วเปิดยาวครับข้ามฟากมาที่อาลียูพักอก จะเข้าในเขตโทษครับลูกนี้เบียดกันอยู่กระชากไปแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหบอลกระเด้งกระดอนจะให้อับ โอลิเวร่ายิงทันทีโอ้โหลูกนี้บอล ถ้ามองมุมนี้นี่เสียวเลยครับแฟนบอลเจ้าถิ่น กดด้วยหลังเท้า ห่างกรอบประตูไปเยอะครับลูกนี้นู่นครับโอ้โห โหม่งลูกนี้ย้อยโอ้โหชนโอ้โหชนยิงซ้ำเรียบร้อยครับโอ้โหแต่ล้ำหน้าครับ โอ้โห วีระชัยบัวใหญ่รักษาครับขึ้นมาซ้ำลูกนี้เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับว่า ล้ำหน้ายังไงฮะ นี่ครับเจษฎากันหานั้นเปิด โด่งมาแล้วก็โหม่งทันทีเลยครับโหม่งสวยมากลูกนี้แล้วก็ ผู้กำกับเส้นก็มองว่าแล้วก็เปิดยาวลูกนี้โอ้โหสวยครับหยอดไปที่ในแดนของเลยยิงทันที ลูกนี้ โอ้โหได้ลุ้นได้เสียวแล้วครับโอ้ พานุพันธ์จูเฮงต้องผวาไป นี่ครับเข้าหน้าต่างเฉียวเสาไปนิดเดียว แทงต่อเอาแล้วครับเจษฎากันหาเปิดเข้ากลางลูกนี้โอ้โห ดักอยู่หมัดเลยครับลูกนี้ ดูลูกฟรีคิกลูกนี้โอลิเวร่ายิงโอ้โห ลูกนี้เฉียวออกไปนิดเดียวครับโอ้โหทิศทางนั้น
ทรพิษลงสู่สนามครับ
ลงไปเล่นแทนมาเมดกุลิเยฟครับโอ้โห coach and player ครับวันนี้ ลงไป บัญชาเกมแดนกลางมาที่อัปโบนี่โอ้โหไม่ค่อยได้เรียกชื่อแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้อาทิตย์สุนทรพิษ โดนทำฟาวโดย <laughs> ยอมรับครับเดียพิษ ดูลูกนี้อีกทีครับ จิมมาเนี่ยโอ้โหพลิกไขว้หลบ ยังเก่าครับเท้ายังเร็วอยู่อาทิตย์ ฉายาบาสแฮมเนี่ยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับดูลูกนี้ อาทิตย์ ปั่นลูกนี้โอ้โห
เอาเลย
โก
เอาเลย แม่กว่าจะได้ประตูนะครับ
โอ้โหอาทิตย์สุนทรพิษ
เปิดประตูสำคัญขึ้นแล้วนะครับ
เอาจนได้ครับนี่เท้าซ้ายยังโคตรฉมังอยู่ครับ
โอ้โห
โอ้ โหหมดจดครับลูกนี้ดูครับ
มีประตูเกิดขึ้นในครึ่งหลังนะครับเมืองเลยยูไนเต็ดขึ้นนำร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ด
ไม่มี ถ้าภาษาบาสเกตบอลคือไม่มีห่วงครับไม่โดนขอบห่วงเลย
1-0 นะครับจากการยิงฟรีคิกอันสุดสวยของหมายเลข 77 นะครับ
ถ้าเป็น ภาษาสนุกเกอร์ก็ไม่มีจมูก
อาทิตย์สุนทรเพชร
โอ้โห เท้าซ้ายลูกนี้ หายเข้าไปในประตูเลยครับ เอาแล้วครับเจ้าบ้านขึ้นนำแล้ว 1-0 บาสแฮมครับ coach and player ของเมืองเลยยูไนเต็ด เอาแล้วครับตอนนี้ร้อยเอ็ด น่าจะเปลี่ยนแปลงแผนการเล่นบ้างแล้วครับ ใช้ยิงโอ้ยลูกนี้ โอ้โห ยังดีที่มัน ตรงตัวครับเมื่อสักครู่ปิยกิจเฮียงประยูนครับที่ยิง โอ้โหพานุพันธ์จูเฮงต้องปัดออก หลังไปครับเพราะว่า เล่นสั้นทันที โอ้โหลูกนี้ล็อกเงา เข้ามาในเขตโทษแล้วยิงโอ้โหติดกันเองครับแม่ เคลียร์ออกมาทันทีเอาแล้วครับตอนนี้อัมพรชัยป้องกระชากมาแล้วอัมพรกระชากหนีไปแล้วโอ้โหอัมพรเร็วกว่าเห็นครับแต่บอลเหนียวครับโอ้โหผู้ตัดสินวิ่งมาแล้ว ใบอะไรครับ ผู้ตัดสินควักแล้วนะจะ ควักกระเป๋าหลังเนี่ย โอ้โหอัมพรนี่หลุดแล้วนะครับใบแดงครับ ไปเหนียวอัมพรชัยป้องล้มลงในจังหวะที่จะหลุดเข้าไปเดียวๆกับผู้รักษาประตูครับ เนี่ยครับดูอีกที นัดประคันครับเนี่ยครับมี ทั้งดึงทั้งผลักครับ ท่อนแขนด้านขวาไปนี่ครับผลักนิดหนึ่งเสียจังหวะล้มลงไปครับอัมพรชัยป้อง ก็พยายามจะไปประท้วง อาทิตย์ ยิงโอ้โห ได้เสียวอีกแล้วแม่ หล่นลงตรงโคนเสาครับเฉียวไปนิดเดียว นี่ครับโอ้โหกะเล่นเสาสองแล้วครับอาทิตย์สุนทรพิษ นี่ครับยิงไม่แรงมากแต่ว่าเล่นเน้นทิศทางครับเอาแล้วบีบมาแล้วครับเมืองเลยยูไนเต็ด ยิงมาลูกนี้โหม่งสกัดไม่ได้โอ้โหแถวสองยังเก็บได้อยู่ยิงอีกทีโอ้ยไม่ตรงกรอบครับ อาทิตย์ปั่นไปลูกนี้ขึ้นโหม่งโอ้โห เป็นอาลียูครับเฉียวไปเฉียวมา โอ้โอกาสเยอะครับอาลียูวันนี้ ขยัน วิ่งซ้ายวิ่งขวาครับ เปิดยาวขึ้นมาผู้ตัดสินยัง ให้โอกาสอยู่เอาร้อยเอ็ดบุกขึ้นมา โอ้โห แล้วผู้ตัดสินก็
โอ้
เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ
เป็นนั้นว่าหมดเวลาการแข่งขันนะครับเมืองเลยยูไนเต็ด
เมืองเลยยูไนเต็ดก็
ก็เฉือนเอาชนะ
สามารถเอาชนะ
ร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดไปได้
กระรอกขาวเจ้าสนามครับทีมมาเยือนนี่
1-0 นะครับแต่ช่วงท้ายเกมของ
ไปได้อย่างสุดมันครับ 1-0
ครึ่งหลังนี่